อันดับแรกพี่ก็จะให้ประโยคคำถามมากำกับนะว่าเผื่อจะได้เห็นชัดๆว่ามัน ผันมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงหลังๆมาก็ตัดออกนะคะน้องๆ อันที่สองประโยคบอกว่าดูประโยคนี้นะคะ When he will arrive is a secret สมมติว่าเนี่ยแอบไปเที่ยวมากับกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย โหแบบ บอกแฟนว่าไปเที่ยวนะแต่บอกว่าไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแฟนแบบอยากจะไปรับที่ดอนเมืองจังเลยแบบขากลับอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขารับดอนเมืองไม่ได้สิเนาะรับสุวรรณภูมิใช่ไหมบอกเนี่ยจะไปรับ เดี๋ยวฉันจะไปรับนะไปเที่ยวกับเพื่อนมันเหรออยากเจอจังเลยไปตั้งหลายวันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบไม่ยอมบอกทำเป็นบอกว่าโอ้ยฝนฟ้าตกเครื่องบินดีเลย์เลื่อนวันกลับไม่รู้กำหนดอะไรเงี้ยไม่ยอมบอก กลายเป็นวันที่จะกลับมาก็เลยกลายเป็น secret ไป ก็เลยบอกว่า when he will arrive is a secret อันนี้เป็น verb ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น subject when he will arrive ก็คือ เวลามันจะแปลว่าเวลาที่เขากลับเวลาที่เขาจะมาถึงเนี่ยเป็นความลับทำหน้าที่เป็นประธานถูกไหมมันก็มาจาก ประโยคคำถามที่ว่า when will he arrive เขาจะมาเมื่อไหร่อ่ะ เอา when มา ตัวช่วยทิ้งถูกไหม verb ช่วยทำเป็น question เป็นคำถามเอาทิ้งไป เอาประธานมา he will ดึงกลับมาตรงนี้เป็น ยกเข้ามา คือปกติการทำประโยคคำถามเนี่ย จะต้องกลับ verb ใช่ไหม When will he arrive เวลาเราตอบก็คือสมมติว่าเราใครถาม when will he arrive he will arrive เราก็ทำอย่างนั้นไปก็คือการเราก็เปลี่ยนจากคำถามเนี่ยกลับมาเป็นประโยคบอกเล่า กลับที่ประธานกับ verb ซะกับ verb ช่วยซะก็จะกลายเป็น will arrive เหมือนกัน when he will arrive is a secret เพียงแต่ว่าเราเอา when มันเข้ามาด้วยแค่นั้นเองนอกนั้นก็คือเหมือนกับเราตอบคำถามนั่นเอง นั่นคือหน้าที่แรกของ noun clause หน้าที่ต่อไปเมื่อ noun clause ทำหน้าที่เหมือนนามได้เป็นประธานได้ noun clause ก็ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มได้ เป็นส่วนเติมเต็มของประโยค พี่ว่าตอนนี้น้องๆคงจะเริ่มเข้าใจคำว่าส่วนเติมเต็มได้แล้วใช่ไหม เราพูดหลายครั้งแล้วใช่ไหม หรือว่าเป็น complement นั่นเอง complement ส่วนเติมเต็มเนี่ยจะใช้กับ verb อะไรเอ่ยจำได้ไหม verb to be หรือว่า linking verb linking verb ก็คือ verb ที่ทำหน้าที่เหมือน verb to be นั่นเอง ส่วนเติมเต็มอย่างเช่นแบบ I am a teacher ใช่ไหมที่พี่ยกบ่อยๆ ฉันเป็นครู ครูก็เป็นฉันอะไรเงี้ย คือเป็นเท่ากันสองอันนี้เท่ากัน เอาฝั่งไหนไปอยู่ไหนก็ได้ A teacher is me I am a teacher เหมือนกัน Noun clause ก็ทำหน้าที่อย่างนั้นได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น The problem is that she doesn't like him. ปัญหาก็คือว่า เธอไม่ชอบเขา มันเท่ากันก็คือ ปัญหาคือเธอไม่ชอบเขา เธอไม่ชอบเขานั่นแหละปัญหา คือเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต้องมากับ that The problem is that จุดหรือว่า the truth is that เหมือนกัน ต้องมี that เอาฝั่งหนึ่งสมมติ my opinion is that จุดอะไรก็ว่าไป แล้วก็ใส่อย่างนี้เป็น pattern ไป ตัวอย่างนี้ The truth is that she already has a crush on someone else. ความจริงคือ เธอน่ะ มีหลงรักคนอื่นแล้ว has a crush on someone คือเท่ากัน แนวทางการทำก็เหมือนกัน เอา that มาเชื่อม มันก็คือเหมือนแปลว่า ปัญหาคือว่านั่นเอง มันคือคำว่าว่า แต่ว่าในภาษาไทยมันก็คือ that ในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้น is พอเราได้นามที่เป็นส่วนประธานของประโยคแล้วเนี่ย ใส่ verb to be หรือว่า linking verb เข้าไป แล้วทำส่วน complement เนี่ย ส่วนเนี้ยที่เป็น complement ทั้งหมดเนี่ย เชื่อมด้วย that ใช่ไหมพี่บอกว่าประโยคหลักเนี่ยจะต้องเชื่อมด้วย that ประโยคหลักกับประโยคอนุประโยคเนี่ยต้องเชื่อมด้วย that เชื่อมด้วยคำเชื่อมใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำเชื่อมของ complement เนี่ยของหน้าที่ที่เป็นส่วนเติมเต็มของประโยคเนี่ยจะใช้ that ดีตัวอย่างหนึ่งก็ได้พี่เขียนให้ My opinion is that you should give her flowers. เรื่องก็คือปัญหาคือว่าชีไม่ชอบ เพราะว่าชีเนี่ยมีคนอื่นชอบอยู่แล้ว My opinion is that ก็คือความเห็นของฉันก็คือว่าเธอนี่น่าจะให้ดอกไม้หล่อนทุกวัน นี้เป็นต้นจุด is that แล้วก็บวกประโยคที่เราต้องการพูดลงไป ก็จะทำหน้าที่เป็น complement ของประโยค หน้าที่ที่ 3 ของ noun clause เมื่อเป็นประธานได้ เป็นส่วนเติมเต็มได้ก็เป็นกรรมได้ เป็นกรรมของประโยค ตัวอย่างเช่น I don't know where he lives. ฉันไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน Know เป็น verb ถูกไหมแปลว่ารู้ know something รู้ รู้อะไร ปกติ verb to know ก็ต้องบวกกรรมถูกไหม I don't know where he lives เป็น clause เป็น noun clause ทำหน้าที่เป็นกรรมของ verb know เป็นกรรม มันก็มาจากประโยคคำถามนั่นเอง ที่ว่า where does he live? Where เอาดึงกลับมาใช่ไหมเป็นตัวเชื่อมเป็นสถานที่ ไม่รู้ รู้ว่าอยู่ที่ไหน He lives ดึงกลับมา verb ช่วยตัดออก เอา he มา เป็น present tense ประธาน he she it เอกพจน์บุรุษที่3เติม s มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งมีผู้หญิงอยู่สองคน ดูเหมือนเรื่อง Season Change นะคะ ถ้าน้องๆได้ดูแล้วนะคะ คือพระเอกเนี่ยไปหลงมีรักผู้หญิงสองคนก็ไม่ถึงรักก็คือมีผู้หญิงสองคนให้เลือกก็คือคนนึงเนี่ยเป็นรักแรกพบ เป็นรักแบบในสมัยเรียนน้องๆเห็นใช่ไหมพวกดาวมหาลัยหรืออะไรเงี้ยเห็นแล้วโอ้โหปิ๊งคนนี้ชอบอะไรเงี้ยกับอีกคนนึงเป็นเพื่อนสนิท ก็คือสนิทกันมากอยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยเลือกไม่ถูก คนนึงก็ดี อีกคนนึงก็สวย อีกคนนึงก็น่ารัก อีกคนนึงก็เฮฮาอะไรเงี้ยเลือกไม่ถูก สุดท้ายก็เลือก Why does he choose her? ทำไมเลือกเขา เราก็ดึงประโยคนี้มาทำเป็น noun clause till now จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย I still can't understand why he chooses her when another girl is much cuter. มาถึงตอนนี้เนี่ย ฉันยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย ว่าทำไมเขาถึงเลือกหล่อน ในเมื่อผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะ สวยกว่าตั้งเยอะ ที่ต้องการรู้คือว่า I still can't understand understand เข้าใจ เข้าใจอะไร บวกกรรมถูกไหม บวก something ไม่เข้าใจอะไร ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกหล่อน นี่เป็นกรรม ทำหน้าที่เป็นกรรม เข้าใจทำไมใช่ไหม เป็นเหตุผล เอา why มาช่วย ที่เหลือก็ดึงลงมา he chooses her เปลี่ยนตาม tense ก็คือเอาประโยค เอารูปคำถามออก เอา verb ช่วย does ออก ดึงลงมาเหมือนปกติ he เป็น present tense เติม s เพราะประธานเป็น he she it เอกพจน์บุรุษที่3ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค